ฮ่าฮ่าฮ่านี่สินะที่เรียกว่าเมืองมนุษย์ ข้าจะได้ไปตามหาพวกแฟรี่ที่มันหลงมาที่นี่ได้สักที
ฮ่าฮ่า พวกแกแต่งตัวอะไรแปลกๆเนี่ย ไปงานคอสเพลย์มาหรือไง มองหน้าหาเรื่องเหรอ
เจ้าไม่อยากตายก็หุบปากของเจ้าไปซะ
แล้วจะทำไม แน่จริงก็เข้ามาสิ
งั้นก็ตายไปซะไอ้พวกมนุษย์
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
นี่เธอ เธอก็อยู่นิ่งๆบ้างสิ จะขยับอะไรนักหนาเนี่ย
ก็ฉันตื่นเต้นนี่นา
ถึงปะถึงบ้านของฉันแล้ว
โอ้โห ที่นี่สวยจัง
เธออย่าเวอร์ อันนี้ก็บ้านปกตินั่นแหละ
โอ้โห มีเตียงด้วยในโลกของแฟรี่มีแต่ต้นไม้ใบหญ้าให้นอน โอ้เตียงนุ่มๆ นี่ที่นอนของฉันใช่ไหม
ใช่ใช่ ว่าแต่เธอรีบไปเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่า
ฉันมา
โอ้โห ชุดนี้สวยมากเลย ไปกันเถอะ
ว่าแต่คุณจะพาฉันไปที่ไหนเนี่ย
ก็พาไปร้านคาเฟ่ที่สวนสาธารณะไง ร้านนั้นสวยมากเลย
ร้านคาเฟ่เป็นยังไงอ่ะฉันอยากรู้
เดี๋ยวไปถึงเธอก็รู้เองนั่นแหละ
โอ้โห นี่ร้านคาเฟ่สวยจัง ฉันชอบมากเลยมีดอกไม้ด้วย
ว่าแต่เธอจะสั่งอะไรอ่ะ
น้ำดอกอัญชันอ่ะมีไหม มีค่ะคุณลูกค้ารออีกสักครู่นะคะ
งั้นเราไปหาที่นั่งกันเถอะ เธออยากนั่งตรงไหนอ่ะ
ฉันอยากนั่งที่ที่มันติดธรรมชาติ
ตรงนี้ได้ไหม
มีคนตายที่ศพเป็นสีแดง โดยที่ไม่รู้สาเหตุว่าเกิดจากอะไรกันแน่
คุณ มันมีเหตุการณ์แปลกๆอ่ะ
ขอดูรูปหน่อย เอ๊ะ หรือมันจะเป็นฝีมือของพวกจอมมาร
อ้าว ไม่ใช่ฝีมือของพญานาคเหรอ
ไม่ใช่ พวกจอมมารเวลาฆ่าใคร ซากศพที่เหลือมันก็จะเป็นสีแดงแบบนี้แหละ พ่อแม่ของฉันก็โดนพวกมันฆ่า หรือว่ามันจะกลับมาที่นี่แล้ว
ไอ้พวกจอมมารมันเคยคิดจะยึดครองโลกมาก่อนในอดีต
แล้วต่อไปพวกเราจะทำยังไงดี